คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้แล้วเพราะว่า ทุกอย่างมันส่ง ผลกระทบต่อกันหมด เป็นปัญหาที่แม้กระทั่งแบบเราจะพูดถึงเฉพาะบริบทของสังคมไทยอย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะว่าปัญหาเหล่านี้ โดยส่วนตัวเชื่อว่ามันเป็นปัญหาที่ข้ามพรมแดนไปแล้วเหมือนกัน เช่นเรากำลังพูดถึงประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือประชาคมอาเซียนนะครับ ขณะเดียวกันเราก็จะเน้นในเรื่องของมุมมองที่เป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก แต่ขณะเดียวกันไอ้มิติที่เป็นมิติทางวัฒนธรรม มิติอื่นๆไม่ค่อยได้รับการพูดถึงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
แล้วทีนี้เหตุผลที่พี่เลือกส่งหนังสือนี้เข้าประกวดคืออะไรอะคะ
คือ นักเขียนหรือกวีแต่ละคนพอเขาทำงานของตัวเองเสร็จเล่มหนึ่งก็คือมันมีเวทีการประกวดเวทีไหนบ้างที่แบบจะเอาตัวเองไปแบบ ไป อยู่ ในกระแสอาจจะพูดว่าอยู่ในกระแสก็ได้นะครับก็คือแบบ คือ โดยส่วนใหญ่แล้วเหมือนที่เรารู้ๆกันนะครับว่า วรรณกรรมไม่ว่าจะเป็นประเภทกวีนิพนธ์หรือเรื่องสั้นหรือนิยาย มันมีคนอ่านน้อยมากฉะนั้น เวทีของการประกวด รางวัลต่างๆก็เป็นเวทีของการนำเสนอผลงาน ฉะนั้นแล้ว เมื่อทำงานเสร็จมาแล้ว ส่วนตัวเชื่อว่าไม่